พัฒนาคือสร้างสรรค์ คำขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันพัฒนา เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวและปฏิบัติหน้าที่ของนักพัฒนาวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2531 กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ฉบับที่ 10 พุทธศักราช 2505 โดยแยกงานพัฒนาการท้องถิ่นออกจากกรมมหาดไทย มาตั้งเป็นกรมการพัฒนาชุมชน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2505 มีภารกิจเกี่ยวกับการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานรากให้มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพ โดยสนับสนุนให้มีการจัดทำและใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศ ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย จัดทำยุทธศาสตร์ชุมชน ตลอดจนการฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาชุมชน เพื่อให้เป็นชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยมีพัฒนากรเป็นกลไกหลักในการทำงานร่วมกับประชาชน และยึดหลักปรัชญาที่ข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนยึดถือเป็นหลักในการทำงานคือ ความเชื่อมั่นและศรัทธาในมนุษยชาติ ว่ามนุษย์ทุกชีวิตมีคุณค่า มีความหมาย มีศักดิ์ศรี มีศักยภาพ สามารถพัฒนาได้ถ้าได้รับโอกาส ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคารรัฐประศาสนภักดี อาคารบี ชั้น 5 ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร โดยมีพันธกิจ 5 ด้านคือ 1. พัฒนาระบบกลไกการมีส่วนร่วม และการเรียนรู้การพึ่งตนเอง 2. พัฒนาการบริหารจัดการชุมชนให้พึ่งตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้ขยายตัว 4. ส่งเสริมและพัฒนาการบริหารจัดการกองทุนให้มีธรรมาภิบาล 5. พัฒนาองค์กรให้มีขีดสมรรถนะสูง และบุคลากรมีอุดมการณ์ในงานพัฒนาชุมชน และเชี่ยวชาญการทำงานเชิงบูรณาการ และ 4 ประเด็นการพัฒนาคือ 1. สร้างสรรค์ชุมชนให้พึ่งตนเองได้ 2. ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้ขยายตัวอย่างสมดุล 3. เสริมสร้างทุนชุมชนให้มีธรรมาภิบาล 4. เสริมสร้างองค์กรให้มีขีดสมรรถนะสูง ภายใต้วิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565